อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวนะจ๊ะ เช็คเสียงแป๊บ ทำไมไม่ได้ยินเสียง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า โอเค ได้ยินเสียงอยู่ อ่ะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะรหัส ไอ ศูนย์ สี่ โอ้ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งเฉยศูนย์สี่หนึ่ง ผู้ผลิตผู้ผลิตตัวนี้นะคะรหัส ไอ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะคะ ไอ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เนาะจะเป็น Men Cotton Pants หนึ่งร้อยตัว นะจ๊ะตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคะ เกรด A เลยนะงานตัวนี้ ลูกค้าท่านไหนที่ ขายพวกงานแนวแบบทำงานอยู่นะคะแนะนำนะคะแนะนำเนาะ อันนี้ก็ใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้ได้หมดนะคะ มา อันนี้เป็นงานแพ็คมาหนึ่งร้อยตัวนะจ๊ะ คลาสไซส์มาเลย ผ้าก็คือแบบค่อนข้างใหม่เลยนะ ใหม่สะอาดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานเกรด A เนาะ อันนี้ก็ปนแบรนด์นะจ๊ะ คลาสไซส์คลาสทรงมาเลยนะคะ เนี่ย สีดำก็สีดำเข้มนะ แต่มันอยู่ใกล้กล้องมันก็จะซีด ใกล้กล้องมันสะท้อนแสงไง มันก็เลยซีด สวยนะ งานตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะลูกค้า Banana Republic นะจ๊ะ รีวิวจะส่งให้ฟรีเลยนะจ๊ะ รับเองลดสามร้อยนะ วัยรุ่นผู้ใหญ่ใส่นะลูกค้าสวยนะ จริง บางคนเขาไม่ชอบใส่พวกกางเกงยีนอะเนาะ ห้อยป้ายมาเลย บางคนเขาไม่ชอบใส่พวกกางเกงยีนนะกางเกงแนวเนี้ยก็คือแบบใส่ง่ายใส่สบายซักง่ายนะคะ คลาสไซส์มาเลย อันนี้ก็ของไอซอดนะ คลาสไซส์มาเลยตั้งแต่ ประมาณยี่สิบเก้าถึงสามสิบแปดประมาณนี้แหละ เป็นงานผู้ชาย ด็อกเกอร์ งานใหม่ๆนะจ๊ะ เกรด A เนี่ยผ้าจะค่อนข้างใหม่เลยนะ คุณลูกค้าสามารถแบบเปิดกระสอบแล้วไปแขวนราวแล้วก็ขายได้เลยนะ ผ้าบางทีไม่ต้องรีดก็ได้นะคุณลูกค้า เนื้อผ้าบางเนื้อผ้าก็คือไปแขวนราวทิ้งเอาไว้มันก็จะทิ้งตัวเนาะ มันก็จะเรียบขึ้นโดยอัตโนมัติ เกงทรงลุง ผู้หญิงบางคนเขาก็ใส่นะคะสนใจทักแชทได้เลยนะจ๊ะ ทรงขาเดฟก็มี ขาเดฟขากระบอกเล็กกระบอกใหญ่คล้าๆกันมาเลย รีวิวจะส่งให้ฟรีนะคะ รับเอ็นรถสามร้อยนะ โอ้อันนี้ห้อยป้ายมาเลยอ๋ออันนี้มีป้ายมาเลยนะของด็อกเกอร์ อืม อันนี้ของแรงเลอร์นะจ๊ะ ป้ายน้องน้อยๆ เดี๋ยวถอยกล้องนิดนึง เฮ้ย เดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นกล้องผ้าลูกค้าบ่นอีก มีแพ็คมาหนึ่งร้อยตัวเลยนะคุณลูกค้าเป็นงาน ยู เอส เนาะ งานห้อยป้ายก็มีปนมาเลยนะเนี่ย อันนี้เอวสามสิบแปดนะลูกค้าใหญ่สุด คันจมูกอะ ขนาดใส่แมสแล้วนั่น บานาน่ารีพับลิก อืม อันนี้มีสติกเกอร์มีป้ายอยู่นะลูกค้า การันตีความใหม่ อุ้ย <laughs> มีสีส้มด้วยอ่ะ ป้าบผู้ใดจะใส่ น้อยที่จะเจอส่วนมากมันจะเป็นสีออกแบบแนวแบบ สุภาพอะเนาะ เกงเกงยืดปอยกางเกงทำงาน สีครีมสี สีครีมสีดำสีกรมสีน้ำเงิน สีเขียวขี้ม้าอะไรเงี้ย สีขาว อันนี้ก็ของ Banana Republic นะ Dockers โอ้ อันนี้ก็ห้อยป้ายมาเลยนะของ Dockers เหมือนกันนะ สะท้อนแสงมากไม่เจ้า <laughs> อ่ะคุณลูกค้างานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้กางเกง ทรงทำงานผู้ชายเนาะกางเกงเว็บพอยต์นะคะเกรด A นะจ๊ะตัวนี้แพ็คมาหนึ่งร้อยตัวนะคะรหัส I I ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะจ๊ะ ไอ ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคลาสไซส์มาเลยนะจ๊ะไซส์ตั้งแต่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบแปดนะคะโดยประมาณเนาะผ้าค่อนข้างใหม่ค่อนข้าง สะอาดเลยนะจ๊ะตัวนี้ แพ็คมาหนึ่งร้อยตัวงาน ยู เอส อ่ะ รีวิวจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมรับเป็นลดสามร้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ป้ายอยู่ไหน ป้ายนี้นะคะ